กระซิบบอกเล่าแนะนำรถกระบะมือสองราคาประหยัดให้ชมนะคะ คันนี้นะคะ ขายจริงอะไรจริงค่ะทุกท่านราคาถูกๆด้วย 49,000 บาทเท่านั้น Mitsubishi Strada Cab นะคะ รถปี 96 ค่ะ สภาพขับได้นะคะ ความร้อนนิ่งๆ เครื่องยนต์ดีเซลค่ะ 2,500 ซีซี Turbo ประหยัดประหยัดเลยนะคะ พวงมาลัยเป็น power ค่ะ เลี้ยวง่าย สบายๆ ค่ะ มีเล่มครบนะคะ ระบบแอร์มีครบ วิทยุครบ ภาษี 66 เล่มชุดโอนมีให้ค่ะล้อแม็กขอบ 17 ยางเปอร์เซ็นต์ค่ะ พอใช้ได้ สีไม่สวยนะคะ เน้นใช้งานกันรักกันค่ะทุกท่าน ตามรูปนะคะ รถเน้นไปตามสภาพนะคะ ในราคา 49,000 บาทเท่านั้น คัสซีสวยตลอดเส้นค่ะ กระบะสวยนะคะ ขับขี่ใช้งานได้จริงค่ะ 49,000 บาทถูกๆ สนใจติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ มาไวไปไวค่ะทุกท่าน สนใจรีบโทรไปคุยได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ